สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิพาพวกเจ้ามาเฮ็ดหยัง ข่อยเคยพาเฮ็ดไปตั้งแต่ข่อยเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะก็สิเห็นแต่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าเนาะ เอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็คือสิบ่ทันได้เห็นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิพาพวกเจ้ามาเฮ็ดแป้งปาท่องโก๋เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอาแป้งพิซซ่าได้อมื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดแป้งปาท่องโก๋เลยบัดเนี่ย อ่าเดี๋ยวข่อยสิพาเฮ็ดเด้อพี่น้อง อันนี้แก้วน้ำเฮาธรรมดาเลยนะพี่น้องเนี่ยเออ แล้วก็แป้ง เดี๋ยวก็จะแป้งให้เบิ่ง อันนี้เป็นแป้งแป้งเฮ็ดขนมปังเนาะพี่น้องเนาะของอเมริกันพี่น้องเนี่ยแป้งสำหรับเฮ็ดขนมปังนะพี่น้องนะ นี่ พาพวกเจ้าตวงแป้งแล้วพี่น้องนี่ นี่ จำไว้เด้อพี่น้องเด้อแป้งตัวนี้เด้อ เอาแป้งตัวนี้ออกไปไว้กันนะพี่น้อง แป้งของอเมริกันนี่แก้วน้ำหนึ่งเนี่ยพี่น้องเนี่ย เนี่ยประมาณแก้วเฮากินน้ำนี่แหละพี่น้องไผมักเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายเฮ็ดตามใจเด้อพี่น้อง ก็จะเอาแก้วหนึ่ง แล้วก็แป้งสูตรธรรมดาพี่น้องเนี่ยศูนย์ศูนย์เนี่ย สูตรศูนย์ศูนย์เนี่ยพี่น้องแป้งธรรมดาที่ว่าบ่มีอหย่างเลยพี่น้องถุงมันก็ใหญ่อยู่หรอกแต่ก็ตัดออกพี่น้องเออ ใส่แป้งสองตัวเด้อ เออพอดีใส่หมดพอดีพี่น้อง นี่มันเหลือน้อยๆขอยก็สิใส่ให้มันเบิด เวลาเฮ็ดอันนี้ข่อยสิเฮ็ดประมาณจัก เครื่องแก้วเนาะพี่น้องแป้งส่วนผสมให้ใส่แป้งขนมปังหลายก็แป้งตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ประมาณซ้ำนี่แหละพี่น้องเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายตามใจเฮาพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือยีสต์ ยีสต์สำหรับเฮ็ดขนมปังเด้อพี่น้องนะเออ นี่ในห่อนี่มันสิมีสามห่อน้อยอย่างเสียพี่น้องเนี่ยเออนี่ข่อยเฮ็ดให้เบิ่ง ย่านคลิปมันยาวไหมพี่น้อง โอ้ยข่อยก็เปิดออกบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ ข่อยก็สิใส่ยีสต์เนี่ยประมาณซ้อนเนี่ยพี่น้องซ้อนซ้าพี่น้อง นี่ใส่ยีสต์ประมาณหนึ่งช้อนชาได้พี่น้องหนึ่งช้อนชาเนี่ยพอเต็มช้อนนี่แหละพี่น้องก็เอาลงในแก้วนี่เด้อ เพราะว่ายีสต์รุ่นนี้มันเม็ดใหญ่เราต้องเอาละลายน้ำก่อน อันนี้ยีสต์ อันนี้ผงฟู นี่ ผงฟูข่อยใส่ตานี่เด้อพี่น้องเด้อ ตาอันนี้ก็มีคือกันพี่น้องผงฟูนี่ แล้วแต่แต่ว่าข่อยใส่ตานี่มันมีตานี่ข่อยก็ใส่ตานี่พี่น้องเนี่ย ผงฟูสำหรับเฮ็ดขนมปังเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นสำหรับเฮ็ดเค้กเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่มันนี่สำหรับเฮ็ดขนมปังพี่น้อง อ่านี่ก็ผงฟูผงฟูใส่ในนี่เลยเด้อ นี่หนึ่งซ้อน นี่ใส่ประมาณซ้อนซ้อนครึ่งนะพี่น้องผงฟูเออ อันนี้คือแอมโมเนีย แอมโมเนียใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องไผบ่มีก็บ่ต้องใส่แอมโมเนีย ข่อยมีข่อยก็ใส่ซื่อๆนี่แหละพี่น้องแต่ข่อยก็บ่ใส่หลายดอกข่อยบ่มัก นี่ข่อยใส่แค่เนี่ยพี่น้องแอมโมเนียนี่ เอาใส่ผสมกับยีสต์เด้อพี่น้องเราต้องเอาไปละลายน้ำก่อนแอมโมเนียพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือบัดนี้พี่น้อง นี่ เกลือประมาณนี่พี่น้อง ปลายซ้อนซาพี่น้องเออไผมักน้อยมักหลายตามใจเด้อ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลก็สิใส่อยู่ที่สองช้อนนี่พี่น้องหนึ่งช้อนชา สองช้อนชาได้พี่น้องน้ำตาล อ่า แล้วก็เดี๋ยวก็สิเอาน้ำมาใส่บัดนี้ อืมน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยพี่น้อง เราก็ใส่น้ำลงไปประมาณนี้พี่น้องเลย กาว่าเบิ้งน้ำน้ำกับแป้งพี่น้องเออ นี่แล้วก็ตีให้มันเข้ากันทั้งเสียพี่น้อง ตีให้มันเข้ากันทั้งเสียพี่น้องน้ำกับอันเนี้ย แล้วก็ใส่น้ำมันพืช น้ำมันพืชธรรมดาเนี่ยเด้อพี่น้องเนี่ยเออ ที่เขามาทอดให้กับข้าวเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องหนึ่งช้อนชานี่แหละพี่น้องน้ำมัน นี่ใส่แค่เต็มช้อนพอใส่น้ำมันพืชพอหยังพอว่า บ่ให้มันอมน้ำมันเวลาเขาไปทอดปลาดังโกอ่ะพี่น้องเออบ่ให้บ่ให้ปลาดังโกอมน้ำมัน เฮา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 เฮ็ดใส่น้ำมันนั่นเสีย แล้วเฮาก็มาตีตีตีตัวเนี้ย ให้มันแตกพี่น้องมาเนี่ยเนี่ย นี่เขามาตีให้มันแตกนั่นเสีย โอ้คลิปก่อนคือยาวไว้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ตีให้มันแตกแล้วก็มาร่อนแป้ง นี่แป้งเขาต้องร่อนก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่ แล้วก็มาเฮ็ดแป้งมันเข้ากัน แล้วก็เอาไข่ ไข่ไก่หน่วยหนึ่ง นี่ไข่ไก่ตอกลงไปนี่เลยพี่น้องนี่นี่ นี่ไข่ตอกลงไปในนี่เลยพี่น้อง แล้วก็มือขยุ้มขยุ้มมันจังเสียพี่น้องเนี่ยเนี่ย ขยุ้มขยุ้มให้ไข่มันแตกจังเสียจ้ะแล้วก็ค้นให้กันเลยพี่น้องมัน นี่ นี่พี่น้อง นี่ขยุ้มขยุ้มมันใส่กันจังเสียพี่น้องเนี่ย นี่ จะไปเฮ็ดให้มันยากนี่ เฮ็ดเข้ากันจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ผู้ใดอยากกินปลาท่องโก๋อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะยามมื้อเช้าเฮากินกับกาแฟนี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยปลาท่องโก๋กับกาแฟนี่เข้ากันคักพี่น้อง แล้วกะวิธีใส่น้ำเด้อพี่น้องคอยสิบอกเฮาบ่ต้องเลงน้ำคอยหยอดไปเรื่อยๆนี่คอยหยอดหนึ่ง สองสามเนี่ยสี่ ห้า หกหยอดไปหกซ้อนกันนะพี่น้องนี่ เฮาจะไปเลงน้ำหยอดไปเรื่อยๆอืม หยอดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ มันติดมือกับซามันไปล้างเอา นวดแป้งมันก็ต้องติดมือธรรมดาพี่น้องนี่ นี่ มันก็นวดไป พอมันเข้ากันได้ซ้ำนี่บัดเนี่ย เอาอันนี้ใส่อีกบัดเนี่ยเอาน้ำใส่อีกพี่น้องบัดเนี่ย เห็นดีบ่ดอกพี่น้องเอ้ยหนึ่งสอง สามสี่อ่าลดน้ำมาได้พี่น้องบัดเนี่ย นี่ นวดแบบนี้แหละพี่น้องเนี่ยนวดไปเรื่อยๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่กับมันเข้ากันซ้ำนี่ประมาณนี้แล้วบัดนี้ก็เอาน้ำหยอดอีกจังเสียพี่น้องอืม หนึ่งสองสามเนี่ยอ่า หยอดที่ละสามซ้อนสี่ซ้อนไปเพราะปันเนี่ยพี่น้องเนี่ยอืม ก็จะเค็ดให้พวกเจ้าเบิ้งให้มันถูกขั้นตอนเนาะพี่น้องบ่ได้ว่าสินวดแป้งออกมาบ่ได้แม่พี่น้องคลิปมันก็สิยาวอยู่ นวดแป้งบ่ได้มันก็สิบ่เป็นให้อีกละเนาะ นี่พี่น้อง ติดมือสิล่ะพี่น้องสามมัน เดี๋ยวมันก็ออกนี่ สองสามเนี่ยพี่น้องอืมใส่สี่ซ้อนก็ได้พี่น้องนะ อยู่ประมาณนี่แหละสามซ้อนสี่ซ้อนนี่แหละพี่น้อง จะสไปเลงเทโจกใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เฮ็ดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆใส่เวลานวดแป้งเป็นครึ่งชั่วโมงอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ว่าแม่นว่าง่ายๆเด้นวดแป้งปลาท่องโก๋พี่น้อง นี่หน่วยมันเข้ากันทั้งเสียพี่น้องเนี่ย นี่ นี่มันเข้ากันทำนี่เขาก็เติมน้ำอีกใช่พี่น้อง เนี่ย เนี่ยเติมน้ำมันเข้าไปพี่มันออกใช่พี่น้อง แล้วก็เติมน้ำเข้าไปจักสามซ้อนหนึ่งสองสามเนี่ยพี่น้องแล้วก็นวดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องแล้วคลิปมันสิยาวเดี๋ยวให้มันนวดแป้งกันสิเดี๋ยวจังมาเบิ่งไหมเนาะจ้าเนาะ นี่เนาะจ้าพี่น้องแป้งอ่ะ ที่เขานวดมา จนมันสิได้แล้วเด้อพี่น้องมาเนี่ย ก็อยากให้เดี๋ยวพวกเจ้าเบิ่งทุกขั้นตอนพี่น้องแต่ว่ามันขอยานคลิปมันยาวแห้งไหมพี่น้องเพราะว่าเขาใส่เวลานวดแป้งมันโดนไหมพี่น้อง เป็นครึ่งชั่วโมงเลยได้อพี่น้องนวดแป้งอ่ะ นี่ เห็นมาดอกพี่น้องนี่ นี่ นวดออกมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณเนี่ยพี่น้องเนี่ยนี่ อย่าให้มันแล้วเกินไปเด้อพี่น้องเด้อแป้งนี่นวดมามันได้ซ้ำเนี่ยพี่น้องเนี่ยเขานวดไปแล้วมันก็บ่ติดกะละมังแล้วพี่น้องแป้งมันได้แล้วเห็นไหมเนี่ยนี่ เอาประมาณนี้ล่ะจ้าแล้วบัดที่นี่เขากะ คันผู้ใดใส่เล็บก็ได้เด้อเอาเล็บเอาเล็บพันปากมันไว้ แล้วกันไผเอาเล็บพันต้องมีผ้ามาคลุมอีกเทื่อนึงเด้อเพราะว่าบ่ให้มันโดนแสงยีดเขาสิได้ทำงาน แต่ว่าข่อยบ่ใส่เล็บเด้อพี่น้องเด้อข่อยสิใส่ตัวนี้ นี่ ข่อยใส่กระดาษฟอยล์คลุม เพราะว่าบ่ให้แสงมันเข้าข่อยใส่กระดาษฟอยล์คลุมเพราะหยังเพราะว่า เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงก็ได้เราต้องมากลับแป้งอีกเทื่อนึงเด้พี่น้อง อ่าคันเราใส่แลบ มันต้องได้เอาแลบถิ่มต้องได้เฮ็ดไหมแม่นบ่พี่น้องแต่คันเราใส่กระดาษฟอยล์มาคลุมแบบนี้ มันก็เฮ็ดง่ายอ่ะพี่น้องเฮาลื้อเฮาลื้อแลบลื้ออันนี้ออกจังซี่เฮาก็สามารถกลับได้จังซี่พี่น้องข่อยก็เอานี่ใส่ไว้จังซี่ แล้วข่อยก็เอาอีหยังมาปิดไว้ซ้ำเนี่ยพี่น้องปิดเพราะหยังเพราะว่าบ่ให้แสงมันเข้าให้ยีดเขาทำงานพี่น้องอ่า เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงมาเบิ่งใหม่เนาะจ้าเนาะ นี่เด้อพี่น้อง แป้งที่เฮาหมักไปแล้ว สองชั่วโมงพี่น้องนี่ เห็นว่าพี่น้องนี่ นี่แป้งที่เฮาหมักไปสองชั่วโมงแล้วหน้าตามันก็สิออกมาประมาณนี้แหละพี่น้องนี่เห็นบ่ ตอนแรกมันน้อยๆเห็นบ่มันนี่มัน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 ฟูขึ้นเลยเห็นบ่พี่น้องนี่ เฮาก็มากลับแป้ง นี่ เอามือกุยจังซี่พี่น้องเนี่ย เอามือกุยขางมันขึ้นจังซี่พี่น้องเนี่ย นี่แหละหลังจากที่เฮาหมักไปได้สองชั่วโมง นี่ นี่พี่น้องกุ้ยแค่นี้ล่ะพี่น้องนี่ นี่ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกพี่น้องมาเนี่ย แล้วก็เอานี่ปิดไปอีก ตื่นมื้อเช้ามาทีเดียวจังมาทอดเลยพี่น้องบ่ต้องมาเฮ็ดหยังมันอีกบัดเนี่ย ปิดไว้แค่เนี่ยโอเคเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมื้อเช้ามาเบิ่งใหม่เนาะจ้าเนาะว่ามันสิเป็นจังได ดีจ้าพี่น้องบัดนี้ขอสิพาพวกเจ้ามาทอดปลาทังโกเด้อพี่น้อง นี่เด้อแป้งแป้งที่ว่าข่อยมักไว้ตั้งเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนี่ย ตกมาเนี่ยมื้อเช้ามันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องข่อยเอาอัน กระดาษฟอยล์ พับหนามันไว้เนาะพี่น้องเออแล้วก็ปิดฝาไว้นี่ละอืมเดี๋ยวก่อนสิพาพวกแกมาทอดแล้วบัดเนี่ย เอาแป้งเอาแป้งโรยเขียงกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าแป้งปลาดังโกมันมันสิติดเขียงเด้อพี่น้องมันบ่คือแป้งพิซซ่าเด้อ เพราะว่าแป้งมันเป็นแป้งเฮาเฮ็ดเองเนาะพี่น้องนี่มักไว้ข้ามคืนเด้อพี่น้องแม่มักแป้งปลาดังโก เฮาก็ไล่ลมมันออกเสียพี่น้องนี่ นี่ ไล่ลมทางขางเสียพี่น้องไล่ตั้งแต่ทางขางมันออกเสียซื่อพี่น้องเนี่ย เนี่ยไล่ลมทางขางมันออกเสียซื่อพี่น้องอืม แล้วก็เอามาเฮ็ด อันนี้มัน นี่ นี่ ก็เสียมาประมาณนี้แหละพี่น้อง มักน้อยมักใหญ่ตามใจเฮาแล้วพี่น้อง เอาลงมาเสร็จแล้วก็มากิ่งกิ่งกิ่งกับแป้งกันนะพี่น้องมันยังบ่ติดเขียงนี่ นี่ เห็นบ่คันแป้งเฮาเฮ็ดเองมันสิสามารถยืดได้จังซี่พี่น้องมันบ่คือแป้งพิซซ่า แต่ว่าเฮามันต้องได้ใช้เวลาหมักข้ามคืนพี่น้องเออ นี่ นี่ใส่ไม้กิ่งกิ่งน้ำเสียพี่น้องใส่ความหนาประมาณ ครึ่งเซนพี่น้องเออ แล้วก็ติดตัดไปเฮ็ดแนวรองมันนำพี่น้อง มักน้อยมักง่ายตามใจเฮาพี่น้องเฮ็ดไปเลย ข่อยก็สิเฮ็ดโตนบ่เสมอกันดอกพี่น้อง เพราะว่าข่อยบ่แม่นมืออาชีพพี่น้อง นี่ มันยาวก็เขียงก็เอาลงมากิ่งมาอีกนี่ นี่ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้เอาไว้เอาไว้ไปรองน้ำมันพี่น้อง ว่าน้ำมันมันห่อนไปเออเราต้องใส่ตัวนี้เป็นตัวรองเด้อพี่น้อง นี่เราก็สิเฮ็ดได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเนี่ย ตัวของข่อยพอจะสังเกตรสมันสิบ่ค่อยเสมอกันพี่น้องเออ เดี๋ยวข่อยไปรอมึงน้ำมันกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันห่อนไป นี่พี่น้องน้ำมันเริ่มห่อนแล้วบัดนี้เฮามา มาจับคูนเด้อพี่น้องมาเนี่ย ว่าสิเอาใส่มันหมดสุดตัวเลยเด้พี่น้องเลย นี่ จับคู่ซะแล้วก็กดกลางมันจังน้อยเด้อพี่น้องให้มันติดกันอ่า เดี๋ยวก็สิพาไปใส่กระทะเนาะจ้าเนาะ ใส่ไฟอ่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าใส่ไฟแห้งเด้อพี่น้อง โอ้ยข่อยใส่หลายโพดพี่น้องมันได้เต็มกระทะข่อยพี่น้อง เห็นดีบ่ดอกเนาะพี่น้องเอ้ย มันข่อยขนมันมาใส่เอาเจ้าก็จนว่ามันเต็มกระทะข่อยโพดแม่พี่น้อง โอ้ ข่อยใส่น้ำมันบ่หลายมันได้ได้ใส่ได้หน่อยโตแม่พี่น้องมันก็ใส่ได้สี่ตัวปกติสี่ตัวมันสิพอดีกว่าฟาดใส่ซะหาพี่น้อง นี่ตัวร้องมันพี่น้องเห็นบ่มันเหลืองแล้วเขาก็ตักออกมาพักไว้ในตะแกรงเด้อพี่น้อง นี่ กลับหน้ากลับหลังมันใส่น้ำมันตั้งแต่พี่น้องกลับมันสุดทางนะพี่น้องเด้อเห็นดีบ่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิเอากล้องคนนี้เด้อพี่น้องให้พวกเจ้าเห็นดีๆเนาะ คิดว่าน่าสิเห็นอยู่เนาะพี่น้องเห็นบ่ อืม นี่ ทอดไฟอ่อนเด้อพี่น้องห้ามทอดไฟแห้งเด้อมันสิไหม้ก้อนสุกปลาต้องกลัว นี่ นี่ ทอดไฟอ่อนแล้วเราก็กลับหน้ากลับหลังเบิ่งเด้อพี่น้อง เหลืองไปพี่น้อง เราก็ต้องมาพลิกมาน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ พยายามพลิกมันดูๆเด้อพี่น้อง ทอดไปเอาก็จนว่ามัน มันเหลืองได้ตามที่เขาต้องการน่ะพี่น้องเออเห็นว่ากลับหน้ากลับหลังสิล่ะพี่น้อง ก็สิทอดให้พวกเจ้าเบิ่งสาบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิทอดพวกเจ้าเบิ่งฝาดหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ล่ะกลับหน้ากลับหลังอยู่พอปานนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดเอาก็จนว่ามันเหลือง เหลืองได้ตามที่เราต้องการน่ะพี่น้องเออ คันเปิดไฟแห้งมันสิไหม้ก่อนสุกเด้อพี่น้องมันสิบ่สุก ทางในมันสิแป้งดิบข้างนอกมันสิไหม้จังซี่แม่พี่น้องเออต้องเปิดไฟอ่อน ไฟอ่อนๆถึงปานกลางล่ะพี่น้องอ่อนนั่นล่ะ นี่เขาก็กลับมันจังซี่ล่ะพี่น้องอืม มักเหลืองหน่อยเหลืองหลายตามใจเฮาพี่น้องเห็นว่าก็เฮ็ดโตใหญ่พี่น้องอืม เฮาสิเฮ็ดโตแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดมักโตน้อยมักโตใหญ่ตามใจเฮาพี่น้องโตปลาตังโกอ่ะ ไปให้มันเหลืองก่อนเนาะพี่น้องเนาะเวลามันสิยาวโพดเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง ข่อยกะสิเอาเหลืองซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่นี่เอาเหลืองซ้ำนี่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ เราก็ตักออกใส่ตะแกรงไว้เด้อพี่น้องเด้อเฮาตักออกใส่ตะแกรงพักให้มันสะเด็ดน้ำมันเด้อพี่น้อง นี่ข่อยก็เอาเหลืองประมาณนี้ล่ะจ้ะโอเคเด้อจ้ะเดี๋ยวทอดหมดจังมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ดีจ้าพี่น้อง นี่ล่ะปลาดังโกที่ข่อยทอดแล้วเหรอเด้อเนี่ย อ่าข่อยทอดบางหันล่ะนี่ข่อยพาพวกเจ้ามากินเบิ่งพี่น้อง นะเห็นบ่ มันสิมันสิโป่งมันสิฟูดีเห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ล่ะที่ข่อยพาเห็ดบางหันพี่น้องแล้วก็มากินกับกาแฟ อืม เห็นบ่โป่งดีบ่พี่น้องฟูดีบ่ เอาไปเฮ็ดกินบ้างนะจ้าเด้อผู้ใด อยากกินปลาดังโกกับกาแฟ อันนี้ปลาดังโกอีดีด้วยเนี่ยบ่แม่นแป้งพิซซ่าคือเก่าอืม ฮะ
Salt.
สาร
Extra salt.
อืม อันนี้เป็นแป้งแป้งอันนั้นอีหลี แป้งอัน แป้งปลาดังโกอีหลีข่อยมักแป้งปลาดังโกอีหลีอันเนี้ยอืม บ่แม่นพิซซ่าคือเก่าแล้ว อืม มันสิกรอบนอก นุ่มในพี่น้องอืม เอาไปเฮ็ดเบิ่งนะจ้าเด้อนี่แหละเฮ็ดปลาดังโก
So.
ปลาดังโกมักมันต้องได้มักแป้งข้ามคืนพี่น้องอืม คันอากาศร้อนเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง มันเฮ็ดได้แต่เฉพาะหน้าหนาวมันเฮ็ดยากหน้าร้อนพี่น้องเฮ็ดปลาตังโก แม้แต่ร้านขายขนมปังเขาก็จ่มพี่น้องอืมปลาตังโกเฮ็ดขนมปังพี่น้อง หน้าร้อนเฮ็ดยาก หน้าหนาวเฮ็ดง่ายอยู่พี่น้องอากาศอันนี้มันบ่ทันได้ บ่ทันได้ร้อนครับ มันก็เลยพอเฮ็ดได้พี่น้องนะ อืม อืม ฟูดีป่ะพี่น้องอืม ข้อยเคยพาเฮ็ดตั้งแต่ เคยเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องอืมเป็นแต่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เพิ่นก็คือท่านเห็นเนาะพี่น้อง อืม นี่แหละจ้ะ กรอบนอกนุ่มใน ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้าเด้อ อืมพี่น้องเห็นไหม เฮ็ดแล้วก็มาพัก พักในกระดาษซับซับมันตั้งแต่พี่น้องอ่า เดี๋ยวจ้าเด้อขอบคุณหลายๆนะจ้าฝากกด subscribe ใบบักกูดกันด้วยนะจ้าเนาะ บ๊ายบาย